สวัสดีทุกคนครับ ก็สำหรับในหัวข้อนี้เราจะคุยกันเรื่องของการเตรียมตัวสอบในช่วงหนึ่งปีการศึกษา พี่ว่าให้ประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะ เพราะว่า พี่จะเริ่มนับคือเดือนพฤษภาก็คือเป็นช่วงเปิดเทอม แต่ในความจริงแล้วพวกคุณสามารถเริ่มนับได้ตั้งแต่เดือนเมษายนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้เมื่อแล้วแต่แต่ละคนนะ แต่พี่ขออนุญาตยึดจากการเปิดเทอมในโรงเรียนเป็นหลักนะฮะ ทีนี้เนี่ยในหัวข้อนี้จะพูดทั้งในคนที่เรียนในคอร์สเรียนปกติก็คืออยู่ในเพจของเรา ซึ่งถ้าใครสนใจซื้อคอร์สนะครับ คอร์สเรียนของพี่ปีนี้ในช่วงแรกเนี่ยบอกราคาล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ ก็คือราคายังเท่าเดิมนะครับ จะขอยังไม่ปรับราคาเพิ่มเนาะ เพราะว่าเข้าใจสภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งคอร์สหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะให้ที่เป็นสรุปให้เป็นแนวข้อสอบ ซึ่งส่วนใหญ่พี่จะสอนแนวข้อสอบค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงๆไปอย่างเช่น ช่วงแรกเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมี ที แกต ด้วย ละกัน แต่จะเป็น ที แกต ใน part ที่ไม่ได้ยากมาก แล้วเอาที่พี่สามารถพอจะสอนได้เนาะ อย่าง ที แกต หนึ่ง สอง สาม เนี่ย พี่จะเน้น ที แกต สามซะเยอะ หนึ่งกับสองจะมีบ้าง จะจะอยู่ผสมผสานกันไปนะครับ ส่วนในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะเน้นข้อสอบเพียวๆ ซึ่งถ้าใครจะมาเรียนช่วงหลัง อันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึง ที่ว่าคุณจะต้องตามเก็บสิ่งที่พี่สอนตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดใครสะดวกที่จะเริ่มเก็บเลย ก็คือราคาเนี้ย แล้วก็คุณได้ไปยาวๆอะครับ ประมาณ สิบสอง เดือนเต็ม คือพี่จะเริ่มจำหน่ายอะวันที่หนึ่งเมษายน หรือถ้าใครสนใจก่อนก็เข้ามาคุยก่อนได้นะครับ เพราะว่าปีนี้ พี่มีเวลาทำเต็มที่แล้ว เพราะว่าพี่เรียนจบปโทแล้ว ฉะนั้นเนี่ยพี่สามารถที่จะทำได้ทั้งแบบไฟล์และแบบเล่ม ส่วนแบบเล่มเดี๋ยวราคาจะแจ้งทีหลัง แต่ในเบื้องต้นแบบออนไลน์คือราคานี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้แบบตลอดชีพนะ ก็ไว้มีโอกาสจะเล่าให้ฟัง แต่ทีนี้ในหัวข้อสำคัญในที่จะพูดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องขายคอร์สหรอก มันคือเรื่องของการอ่านหนังสือของพวกคุณ ทีนี้ครับในตารางเนี้ยที่ทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ จริงๆคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมด้วยนะครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะ อย่างแรกในช่วงแรกอะครับ พี่วาง step ไปที่กี่เดือน ห้าเดือน ในห้าเดือนแรกเนี่ยที่ต้องการให้คุณน่ะเก็บที่เป็น overview คือ overview ในที่เนี้ยคือแกนสาระ แล้วก็ส่วนสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของ detail โดยทั่วไป อะ หลักๆจะมีอยู่สามอย่างที่คุณจะต้องเก็บ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ ว่าแต่ใครถนัดอะไรก็ได้ อย่างสมอย่างพี่จูนเนี่ย เดือนแรกที่จะสนใจอันนี้ก่อน เพราะมันใช้เวลาในการอ่านไม่นาน จริงๆอะคุณอ่านสามอันเนี้ยจริงๆประมาณสามสัปดาห์ก็น่าจะอยู่ แล้วคุณเอาเวลาเนี้ยไปอ่านศาสนาต่อก็ได้ มันก็คือรอยต่อกันก็ได้นะครับ หรือบางคนมองว่า โอเค ฉันถนัดในบางเรื่องแล้วฉันอาจจะต้องใช้เยอะหน่อย อย่างเช่นกรณีอย่างหน้าที่พลเมืองเนี่ยอาจจะมีอันนึงคือรัฐศาสตร์บางคนเนี่ยอาจจะต้องไปเตรียมตัวสอบวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์เนี่ยคุณอาจจะใช้ในเรื่องของการทวนจุดเนี้ยในเบื้องต้นก่อนก็ได้ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ในทีนี้เวลาเราอ่านเก็บเนื้อหาเนี่ยสำหรับพี่อ่ะคำแนะนำหนึ่งที่อาจจะแนะนำได้คือการไปฝึกแนวข้อสอบด้วยก็ดี อย่างน้อยคุณฝึกแบบเจาะจงเลยก็ได้ ถ้าเกิดคุณหาพอหาข้อสอบได้เนาะซึ่งในคอร์สที่ที่จะมีให้นะครับไม่ต้องห่วงมีอยู่แล้วทุกๆปีจะต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปฝึกตามที่อื่น หรือคุณไปอ่านหนังสืออ่ะอย่างพี่พี่มีหนังสือของตัวเองด้วย ก็คือหนังสือเล่มเนี้ยพวกคุณน่าจะหาอ่านได้ตามร้านหนังสือเนาะอันนี้ก็จะมีรายข้อสอบแบบรายสาระด้วยเนาะฉะนั้นคุณก็จะใช้วิธีการเนี้ยในการเตรียมตัวก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ ในเดือนต่อมาคุณอ่านศาสนาเนี่ยอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าศาสนาเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้อสอบเนี่ยมีทั้งง่ายยากและง่ายคือถ้าง่ายมันก็ง่ายเลยแต่ถ้าเจาะลึกก็เจาะลึกสุดขั้วส่วนใหญ่อะจะไปเจาะลึกเทคโนโลยีพระพุทธศาสนาและบางศาสนาอย่างพวกพราหมณ์หรือคริสต์หรืออิสลามเนี่ยจะเจอได้บ่อยอันเนี้ยก็จะเจอแต่อีกอันนึงที่คุณทิ้งไม่ได้คือศาสนาเปรียบเทียบเพราะบางครั้งมันคือการบูรณาการร่วมกันจากคำสอนหรือแนวคิดและการกระทำอันนี้จะต้องรู้โดยทั่วไปซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสอาจจะเล่ารายละเอียดให้ฟังในใน session ต่อๆไปสำหรับคนที่เรียนในคอร์สส่วนคนในทั่วไปอาจจะมีบ้างนะคะก็รอดูแล้วกัน ตอนตอนนั้นออกมา คือเป็นช่วงของการเก็บเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เนี่ยพี่แนะนำว่าให้เข้าใจทั้ง part บรรยายและคำนวณนะ คือใน part บรรยายเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยในเรื่องของนิยามความสัมพันธ์ต่างๆใช่ไหมเรื่องของระบบกลไกแต่ถ้าคำนวณอ่ะมันคือเรื่องของ index ในเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจพวกของ จี ดี พี จี เอ็น พี อะไรพวกนี้หรือว่าพวกเส้นความเป็นไปได้ในการผลิตการบริโภคอะไรประมาณนั้นนะครับรวมถึงหนี้ในเรื่องของดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้อยากให้คุณรู้เอาไว้คือเราไม่สามารถเดาได้เหมือนกันว่าข้อสอบจะออกคำนวณอีกหรือไม่ซึ่งเมื่อไหร่ก่อนก็มีออกข้อสอบในปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ออกเป็นตัวเลขโดยตรงนะแต่มันสามารถเอามาเทียบเคียงและวิเคราะห์ได้ส่วนในภาคบรรยายเนี่ยอาจจะต้องตามข่าวตามประเด็นสังคมด้วยเนาะอย่างเช่นการขึ้นค่าแรงในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจปัญหาที่เกิดขึ้นอันนั้นก็ต้องรู้ในชีวิตประจำวันร่วมด้วยนะครับอย่ารู้แต่เพียงเศรษฐกิจอย่ารู้เฉพาะเพียงทฤษฎีเท่านั้นนะฮะอันนี้แนะนำว่าอาจจะเก็บทั้งเดือนก็ได้เหมือนกัน เรื่องต่อมาอันนี้ถ้าใครถนัดด้านทางวิทยาศาสตร์อาจจะใช้เวลาไม่มากแต่ถ้าใครไม่ค่อยถนัดอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงก็ได้เพราะว่าภูมิศาสตร์เนี่ยหลังๆคำถามมันดู soft ลงก็จริงแต่ในความ soft เนี่ยมันจะไปเจาะลึกในเรื่องของลักษณะทางกายภาพในแต่ละรูปแบบมากขึ้นรวมถึงในเรื่องของอ่าการคำนวณบางอย่างก็อาจจะมีซึ่งอันนี้รอบนี้พี่ไม่ได้บอกว่ามีการ part คำนวณหรือเปล่าแต่ว่ารู้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมอ่ะในเรื่องของลักษณะทางกายภาพต่อพฤติกรรมทางสังคมอ่ะอันนี้ก็ต้องรู้ในรายละเอียดเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ส่วนประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ไทยสากลเนี่ยอันนี้ต้องใช้เวลาเยอะหน่อยจริงๆอ่ะพี่อาจจะแนะนำให้ก็ได้ว่าในเดือนเนี้ยเดือน เนี้ยสองอันเนี้ยคุณจะอ่านประวัติศาสตร์อย่างเดียวก็ไม่ผิดนะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อหามันเยอะเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าบางปีออกข้อสอบไม่ยากมากบางปีก็ออกลึกมากใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าจะต้องอ่านแบบเดือนเดียวถ้าใครถนัดอ่านเดียวก็ได้นะครับก็คือคุณแบ่งเวลาในการบริหารอย่างประวัติศาสตร์ไทยเชื่อว่าพวกคุณคงเรียนกันมาแล้วส่วนสากลอ่ะคงเรียนกันในเทอมที่หนึ่งในหลายๆโรงเรียนใช่ไหมคุณก็อาจจะสากลอ่ะอาจจะอ่านน้อยหน่อยก็ได้เพราะคุณต้องเรียนในโรงเรียนอยู่แล้วเนาะส่วนประวัติศาสตร์ไทยคุณก็ย้อนมาอ่านเยอะๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าโรงเรียนไหนสอนแล้วก็บริหารจัดการให้ดีหรือบางทีคุณอาจจะแบ่งมาอ่านในตอนเดือนตุลาคมก็ไม่ผิดนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะ ส่วนในเดือนหกเนี่ยถ้าคุณไม่ต้องอ่านประวัติศาสตร์ซ้ำหรือคุณจะอ่านก็ได้ ให้แนะนำว่าพยายามดูว่าตัวเองไม่ถนัดอะไรอะไรที่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยได้อันนั้นไปเจาะจงซะอันนั้นเจาะจงได้เลยซึ่งวิธีการเจาะจงจะดูได้จากอะไรหนึ่งสมมติคุณเวลาคุณทำม็อกแบบแบบย่อๆแต่ละสาระอะอันไหนที่คุณผิดเยอะๆอะอันนั้นคุณอาจจะต้องไปทวนเนื้อหาหรือบางทีอะคุณอาจจะฝึกข้อสอบมาระดับหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ต้องถึงขั้นถึงขั้นจับเวลาจริงก็ได้ แล้วคุณประเมินในภาพรวมเลยว่าอันไหนคุณทำไม่ได้วันไหนที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าคุณทำได้น้อยอ่ะคุณก็ไปทวนตรงนั้นนะครับอันนั้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาคุณไปเจอในช่วงครึ่งหลังอ่ะมันจะเหนื่อยน้อยลงจะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านไล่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 ถูกไหมเอออันนี้คือวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งซึ่งอันเนี้ยพี่แนะนำว่าทำแบบนี้ดีกว่าคือดีกว่าคุณมานั่งจำในช่วงท้ายๆอ่ะจำท้ายๆมันไม่มีทางทันแน่นอนหรืออาจจะทันแต่อาจจะไม่ได้มีคุณภาพมากนะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนอีกอ่ะพี่ก็ไม่ได้ชี้นำนะแต่ว่าวันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนส่วนเดือนที่เจ็ดคือเดือนพฤศจิกาอันนี้คุณอาจจะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้เพราะคุณต้องไปเตรียมสอบ ที แก ที แพท อันนี้พี่ข้ามไปเลย หรือบางคนก็ทำพอร์ตก็ว่ากันไปแต่ในระหว่างทางที่เชื่อว่าคุณคงทำพอร์ตกันแล้วแหละ ส่วนในเดือนที่แปดถึงเดือนที่สิบเนี่ยก็คือหลังสอบ ที แก เนาะจนถึงประมาณเดือนกุมภาอันเนี้ยแนะนำว่าให้ลองทำ mock up พยายามลองทำข้อสอบหลากหลายเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ลองหาแนวข้อสอบหรือเวลาคุณไปเห็นในข้อสอบเก่าๆอ่ะหรืออย่างที่เขาเฉลยเผยแพร่กันในปีที่แล้วก็ได้ครับแต่คุณยังไม่ต้องเปิดเฉลยดูคุณลองทำข้อสอบเก้าสิบข้อในการจับเวลาห้าเอ้ยห้าสิบข้อเก้าสิบนาทีแล้วคุณลองจับเวลาจริงๆดูแล้วค่อยๆประเมินคือบางทีอ่ะเอาอาจจะทำมากกว่าหนึ่งครั้งก็ได้หรือสองครั้งก็ได้แล้วลองประเมินดูว่ายังมีอะไรที่ต้องไปอุดรอยรั่วอีกไหม ตรงนั้นน่ะคุณใช้สามเดือนนี้บริหารจัดการตัวเองได้แต่ระหว่างทางคุณอาจจะเก็บความรู้รอบตัวอะไรพวกนี้ไปด้วยก็ได้นะครับตามข่าวตามประเด็นอันนั้นทำได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้ว ส่วนส่วนสุดท้ายคือโทนโค้งสุดท้ายอันนั้นก็แล้วแต่การจัดการชีวิตของแต่ละคนนะครับก็จะประมาณไหน อันนี้พี่วางแบบคร่าวๆให้นะซึ่งจริงๆอ่ะอยากจะบอกอย่างนี้ครับไอตัวที่ตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่ห้าเดือนที่หกเนี่ยอันนี้คุณ flex fix and flex ได้เลยคือคุณอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมตามความถนัดของแต่ละคนก็ได้อันนี้ไม่เป็นไรแต่ในช่วงครึ่งหลังอันนี้พี่อาจจะขอว่าพยายามขอให้เป็นไปตามเนี้ยเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องฝึกทุกวันนี่คุณอาจจะต้องไปอ่านในวิชาอื่นคุณต้องไปดูอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นอันนี้ด้วยใช่ไหม ซึ่งเช่นกันในส่วนที่เป็นในตัวเนี้ย คุณก็ไม่จำเป็นต้องอ่านทุกวันก็ได้ คุณอาจจะแบ่งมาอ่านสักอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละวันครึ่งหรือสองวันก็แล้วแต่ แต่ขอให้มันครอบคลุมแล้วเป็นไปได้ก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็แนะนำมาให้สำหรับช่วงแรก ซึ่งโดยปกติอะคนที่มาเรียนกับพี่อะพี่จะแนะนำเป็นระยะระยะเป็น stage stage ไปนะ แต่อันเนี้ยพี่พูดแบบกว้างๆ เพื่อให้ทุกคนได้เตรียมตัวอย่างเต็มที่สำหรับม .ห้า หรือที่จะทำขึ้นม .หก ตอนเนี้ย และเด็กซิ่วที่คิดว่ามั่นใจว่าจะซิ่วคุณทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณนะ ในการที่จะเตรียมตัว ส่วนใครสนใจคอร์สก็ไปติดต่อที่เพจนี้นะครับ ซึ่งในปีงบประมาณใหม่ก็เริ่มจำหน่าย หนึ่ง เมษายนแต่ว่าถ้าใครติดต่อก่อนก็ได้ ส่วนนักเรียนเดิมนะครับที่ได้แจ้งทางอีเมลไปแล้วเนาะคงจะไม่ต้องอธิบายในวิดีโอนี้ ฉะนั้น ก็เจอกันสำหรับคนที่เรียนก็เดี๋ยวคุณเจอกันแบบเรื่อยๆ ตลอดทั้งปีอยู่แล้ว อันนี้หนีไม่พ้นหรอก เพราะพี่จะพยายามสอนไปอัปเดตไป ส่วนคนที่เรียนใน YouTube นะครับ ก็อาจจะมีคอนเทนต์มาแบ่งๆกันกันบ้างเป็นช่วงๆไปเนาะก็เจอกันนะครับสำหรับคนที่เรียนในวิดีโอ ในคอร์สตลอดชีพในตอนต่อไปนะ สวัสดีครับ